สวัสดีค่ะ Dream เลือกได้ค่ะ วันนี้ฉลาดเลือกของเราอยู่ในหัวข้อของเครื่องอบผ้าค่ะ เราอยู่ที่โตชิบ้าไทยแลนด์และก็เช่นเคยอยู่กับคุณน็อตค่ะ
สวัสดีครับน็อตครับวีรพัฒน์จอมขันเงินครับรองผู้จัดการแผนก Master Trainer ครับบริษัทโตชิบ้าไทยแลนด์ครับ
ค่ะในคลิปก่อนหน้านี้เราได้รู้แล้วนะคะว่าก่อนซื้อเครื่องซักผ้าเราจำเป็นต้องรู้อะไรบ้าง ในคลิปนี้ดิมอยากจะรู้ข้อดีของการที่เราต้องมีเครื่องอบผ้า แล้วก็เครื่องอบผ้านี่เราเหมาะกับใครเราสมควรจะมีไหมเดี๋ยวรบกวนคุณน็อตช่วยอธิบายให้เราฟังคลิปนี้ก่อนค่ะเริ่มจากข้อดีของเครื่องอบผ้าก่อนค่ะ
ครับอย่างแรกเลยก็เป็นคำถามที่ค่อนข้างดีมากครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อเครื่องอบผ้าเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าเครื่องอบผ้าเนี่ยมันช่วยอะไรเขาบ้าง
ค่ะ ใช่บางคนกังวลว่าซื้อไปจะคุ้มไหมค่ะ
นะครับ ถูกบางคนก็บอกว่ามันจำเป็นด้วยเหรอจำเป็นต้องมีด้วยเหรอเพราะว่าเราก็ตากผ้าปกติได้นี่
อ่า ใช่ ค่ะแดดประเทศไทยเราร้อนจัดด้วยค่ะ
ถูกต้องครับแต่ผมจะบอกงี้ว่าเครื่องอบผ้าเนี่ยมันมีดีมากกว่าการที่ทำให้ผ้าแห้ง
อืมค่ะ
มันสามารถให้อุณหภูมิที่เหมาะแก่การทำให้ผ้าเนี่ยมันลดความชื้นลงไปได้โดยที่ไม่ทำลายเนื้อผ้า
อ๋อค่ะ
ครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันใช้เวลาสั้นลงกว่าการตากแดดเราอาจจะตากแดดกัน
ค่ะ
สองถึงสาม ชั่วโมงแต่ถ้าผ่านเครื่องอบผ้าบางประเภทอาจจะใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
อ๋อค่ะก็เรื่องของระยะเวลาค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับและอีกอย่างหนึ่งตัวเครื่องอบผ้าเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถอบผ้าแต่ละชนิดได้ไม่เหมือนกับการตากแดดที่เราตากรวมๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยมันแทนแดดได้สองมันจะช่วยดูแลเนื้อผ้าได้ในแต่ละชนิดและสามครับปัญหาที่เราเจอบ่อยๆแล้วถ้าแดดไม่มีล่ะ
ค่ะ อ่าใช่ช่วงนี้หน้าฝนด้วยค่ะ
ใช่ครับสุดท้ายเราก็จะได้เสื้อมาใส่ที่มันเหม็นอับใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องอบผ้าแก้ไขปัญหาพวกนั้นได้หมดเลย
เหม็นอาบอ่าใช่ ค่ะมีบางคนที่ว่าบางทีทำงานเลิกกลับบ้านดึกๆไม่มีเวลาซักผ้าตากผ้าอีก
ครับ ถูกต้องครับแล้วสุดท้ายมาอีกทีก็โอ้โห
ค่ะ ไม่ได้ซักและกองเต็มใช่
เสื้อเหม็นอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะหลักๆก็คือสำหรับคนที่ไม่มีเวลาต้องการประหยัดเวลาใช่ไหมคะข้อดีและทีนี้อยากจะรู้ว่าแล้วเราอยากจะรู้ว่าเราเหมาะกับการมีเครื่องอบผ้าไหม
ใช่ครับ อืม
แล้วเครื่องอบผ้าเหมาะกับใครคะ
เครื่องอบผ้าเนี่ยเหมาะกับคนที่อาจจะหนึ่งไม่มีเวลาครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีเวลาในที่นี้หมายความว่าคุณจะต้องซักผ้าแล้วก็ต้องรอให้แดดมาแล้วคุณก็ตากผ้า
ค่ะดิม checklist ก่อนอ่ะต้องไม่มีเวลาค่ะ
ใช่ครับแล้วคิดดูใช้เวลากี่ชั่วโมงซักผ้าหนึ่งชั่วโมงตากผ้าอีกสามชั่วโมง
ใช่งานตากผ้าเป็นอะไรที่ดีไม่ชอบเลยเพราะรู้สึกว่าขั้นตอนมันเยอะไหนจะต้องรอฟ้าฝนอีกค่ะ
นานมาก ถูกครับ ใช่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเครื่องอบผ้าหนึ่งสำหรับคนไม่มีเวลาแน่นอน
ค่ะอ่ะแน่นอนดิม list ไว้หนึ่งค่ะ
นะครับ สองคนที่เขาเรียกว่าต้องการพื้นที่ที่อยู่เนี่ย มันไม่มีแดดส่องถึง
ไม่มีแดดส่องถึงแบบที่ไหนคะสถานที่
อย่างเช่นคอนโด
อ่าค่ะ
อ่าคอนโดก็จะมีฝั่งที่รับแดดฝั่งที่ไม่รับแดด
อ่าถูก
หรือบ้านครัวเรือนที่สร้างแล้วเต็มพื้นที่
ค่ะ
พื้นที่ตากผ้าไม่มีนอกจากหน้าบ้าน
อ่า เหมือนทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ยเหรอคะ
ก็อาจจะดูไม่สวย
ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมค่ะ
อ่าถูกต้องครับ แล้วสุดท้ายปัญหามันก็คือผ้าไม่แห้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีพื้นที่ที่ไม่ได้รับแดด
อืม
หรือพื้นที่รับแดดก็จริงแต่มีน้อย
ค่ะ
ก็เหมาะกับการมีเครื่องอบผ้าด้วย
อ่า
ครับผม
อันนี้ checklist ไปก่อนนะคะสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าตัวเองควรมีเครื่องอบผ้าไหมมีอีกไหมคะ
อ่า ต้องไม่มีเวลามีเวลาน้อยมีพื้นที่ที่ไม่ได้รับแดด
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงคนที่มีเสื้อผ้าที่อยากจะดูแลเนื้อผ้าที่ดี
ดูแลเป็น
อย่างเช่น
อ๋อ
เสื้อผ้าราคาแพง
อ่า ต้องการดูแลเป็นพิเศษค่ะ
ถูกต้องครับ ตัวเครื่องอบผ้าเนี่ยช่วยได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่อบผ้าแล้วอ่าหรือว่าตากผ้าแล้ว
อืม
แล้วแบบว่าไม่มีเวลารีด
ค่ะ อ่า ค่ะ
เครื่องอบผ้าช่วยผ้ายับน้อยลงได้ด้วย
มันลดขั้นตอนลงไปเยอะมากเลยนะอ่าถ้าจาก
ถูกต้องครับ
list ปุ๊บดิมคนมีเครื่องอบผ้าแล้วค่ะ
ครับ ถูกต้องควรจะต้องมีเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ทั้งหมดค่ะ
เพราะฉะนั้นครับผมอันนี้แหละมันก็คือทั้งหมดครับว่าเอ้ยเครื่องอบผ้าตัวหนึ่งเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ชีวิตให้เราสะดวกมากขึ้นได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าคุณก็ต้องไปดูนะครับ แล้วคุณก็ต้องยอมรับว่าตัวเครื่องอบผ้ามันก็มีเรื่องของการที่จะต้องใช้ไฟฟ้ามากขึ้นด้วย
อ๋อ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่เราต้องรู้เอาไว้
ถูกต้องครับ แต่ถ้าคุณไม่ติดอะไรเลย
ค่ะ
แล้วคุณมีปัญหาพวกนี้อยู่เครื่องอบผ้าเหมาะกับคุณครับ
ทีนี้ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าเราเนี่ยเหมาะกับการมีเครื่องอบผ้าไหมลอง checklist ตามที่คุณน็อตบอก ถ้ามีนะคะทีนี้เราก็ต้องมาดูต่อในเรื่องของประเภท แล้วก็พื้นที่การติดตั้งแล้วก็ขนาดด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปเจอกันต่อ อี พี หน้าค่ะ